สวัสดีครับ แฟนเพจ Stock Direction ทุกท่านครับ ก็วันนี้ครับเรามาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader อีกครั้งประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็มาเริ่มกันที่ Set Index กันก่อนเลย ในวีคที่ผ่านมานะครับ เราจะเริ่มเห็นภาพของเซตที่เป็นไงครับ เริ่มปรับตัวลงมาแทบทุกวันทำการเลยทีเดียวนะครับ จนท้ายที่สุดเนี่ยในวันศุกร์สำหรับ Set Index เอง ก็กลับลงมาปรับตัวลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด ก็กลับลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย อีกรอบนึงนะก็เป็นสัญญาณที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวของทาง Set Index ณเวลานี้ ซึ่งถ้าหากดูจากรอบก่อนๆเนี่ยนะครับ จากรอบก่อนจริงๆมันก็มีภาพเหมือนกันนะให้เห็นนะครับว่าเอ่อเราเคยขึ้นไปทำไฮในรอบล่าสุดเนี่ยครับคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เนาะแล้วจังหวะที่ลงมาพักเนี่ยมันเคยลงมาพักลึกนะครับ ลึกถึง หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เลย แล้วก็จริงๆมีจุดที่เปิดแก็ปขึ้นมานะครับ เปิดแก็ปขึ้นมาคือตรงนี้นะคือแถวๆโซน หนึ่งพันสี่ร้อย นะคือโซนเปิดแก็ปขึ้นมา ก็ล่าสุดก็หลุดนะครับ หลุดลงมาแล้ว เราก็มาดูอีกทีครับว่าจะปิดแก็ปไหมนะฮะหนึ่งสามแปดห้า เนี่ยนะครับ ก็สำหรับเซตเองแนวโน้มก็ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เห็นภาพของการปรับลงมาปิดต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูเป็นหุ้นรายตัวกันสักนิดหนึ่ง ถามว่าถ้าเรามาดูเป็นหุ้นรายตัวเนี่ยจะเป็นไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ ADVANC ADVANC เนี่ยถ้าเรามาดูกันในเชิงของพื้นฐาน จะเห็นว่า ADVANC เนี่ยมี target price สูงมากอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บาท Upside เทียบกับราคาปัจจุบันก็ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี downside เลย recommend ก็มาทาง buy นะครับ แล้วก็มี hold บ้างนะไม่มี sell เลย ดังนั้นถ้ามาดูในเชิงของ valuation กับพื้นฐานเนี่ย ก็ต้องยอมรับครับว่า ADVANC เขาค่อนข้างดูดีนะครับ อี พี เอส forecast ในปีถัดไปก็ดูมี growth ด้วยอ่าดังนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัว ADVANC ที่ถ้าหากเรามามองในเชิงของ technical ล่ะ เราต้องดูก่อนก่อนนะครับว่า technical เนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องพื้นฐานเท่าไหร่นะเวลานี้นี่ ADVANC ก็จริงอยู่นะก็ไม่ได้ถึงกับปรับตัวลงแรง แต่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไปไหน ADVANC เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นเนี่ยเล่นอยู่ในกรอบเนี่ยครับประมาณสัก สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ ไปปลายถึง สามสิบอะนะเล่นอยู่ในกรอบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วไม่ได้ไปไหนเลย ดังนั้นถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยมันก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่าเฮ้ยถ้าเราคิดว่า ADVANC จะยังเล่นในกรอบนี้ต่อไปอยู่ ก็ลงมาซื้อขึ้นไปขายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ดังนั้น ADVANC เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูแล้วก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะนะครับในเชิงเทคนิคไม่ได้แย่ ในเชิงพื้นฐานเองน่าสนใจนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของ EGCO อันนี้เนี่ย EGCO เนี่ยจะเห็นว่าราคาปิดล่าสุดครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ก็มี upside อยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปัจจุบัน ซึ่งนะครับก็จะเห็นเลยว่า recommendation ของแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนมาทาง buy นะ buy สาม hold สาม strong sell หนึ่ง อ่าแล้วมีคนให้ target price ที่ต่ำที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับมี downside มาสัก หกเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็คือภาพสำหรับ EGCO ซึ่งถ้าหากดูนะครับในเชิงของ อี พี เอส ประกอบตัวเนี่ยเห็นว่า EGCO ครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับก็ forecast อี พี เอส ก็มีการ หดตัวลงมานะครับชะลอตัวลงมานะครับก็จากเดิม ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ forecast อยู่ที่ สิบแปด เท่านั้น นะครับก็ เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เนาะมันก็เลยเป็นที่มานั่นแหละนะครับว่าทำไม EGCO เนี่ยราคามันไหลลงมาค่อนข้างเยอะขนาดนี้มาจากร้อยปลายๆนี้เหลือร้อยต้นๆแล้วอะ่ะ เอ่อถัดมา ถ้ามามองในเชิงของ กราฟกันนะครับในเชิงของเทคนิคล่ะ จะเห็นเลยว่าเทคนิคของ EGCO เนี่ย ก็ถามว่า มันเป็นไงนะมันก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในกรอบสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ มาเนี่ย มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกานะครับแล้วก็เล่นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว นะไม่ได้ไปไหนเลย แล้วจริงๆถ้าดูภาพใหญ่ๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าครับว่าเขาก็จะมีแนวต้านสำคัญแถว หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็เนี่ยครับมีจุดที่แบบเริ่มกลับขึ้นมาได้แถวๆโซนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมื่อก่อนเคยหลุดมารอบหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมา ดังนั้นสำหรับ EGCO เนี่ยนะครับเราก็คงมองเป็นว่าไม่ sideway ก็ sideway up นะครับ อยู่ในกรอบแนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ผ่านได้ไปเจออีกที หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ EGCO ถัดไปเป็น ITC สำหรับ ITC เนี่ย ถ้าหากมามองในเชิงของพื้นฐานก่อน พื้นฐานของเขาเนี่ย นะก็มี target price นะครับจาก consensus เนี่ยที่ ยี่สิบสี่ บาท นะ upside ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ recommendation เนี่ยก็ buy เจ็ด hold สอง ไม่มี recommend sell เลย แต่นะครับแต่คนที่ให้ target price นะครับบลที่ให้ target price ที่ต่ำที่สุดเนี่ยคือ สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ก็คือมี downside ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบัน นะครับสำหรับตัวของ ITC ซึ่งถ้าดูในเรื่องของ อี พี เอส forecast ในปีถัดๆไปเนี่ย ก็เห็นนะครับว่าปีนี้อาจจะมีการชะลอตัวลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับสำหรับตัว อี พี เอส forecast ก็ที่ผ่านมา quarter หนึ่ง สอง สาม ก็ quarter หนึ่งต่ำกว่าคาด สอง สาม สูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมก็คงออกมาประมาณที่ forecast ไว้ นะครับดังนั้นในความหมายคือในปีนี้ก็ อี พี เอส ของ ITC อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ค่อยฟื้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับถ้าดูอย่างนี้เนาะ ดังนั้น อันนี้มันก็เป็นที่มานั่นแหละที่ทำให้ราคามันลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ลงมาเยอะมากแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมา เราจะเห็นในเชิงของเทคนิคอลเนี่ยแนวรับสำคัญของ ไอ ที ซี ก็อยู่แถวระดับ ยี่สิบ บาท นะอยู่แถว ยี่สิบ บาท ถ้า ลงมาแล้วไม่หลุดเนี่ย นะผมมองว่าแนว แนวต้านของเขาเนี่ยนะครับอยู่แถวโซนสัก ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ผ่านไปได้เจอแถวโซน ยี่สิบสองบาท สิบ สตางค์ นะสำหรับตัวของ ไอ ที ซี ก็ เป็นตัวหนึ่งที่ดูแล้ว น่าลุ้นนะนะน่าลุ้นตรงแถว ยี่สิบจุดสอง เนี่ยถ้าถ้ายืนได้นะถ้ายืนได้ไม่หลุดมีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับแม้ว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะดูไม่ได้ดีมากนะครับมีจังหวะที่แบบเริ่มเห็นภาพของการ พักตัวลงมาบ้างแล้วก็ตามทีนะครับ ถัดไปเป็น JTS JTS เนี่ยผมว่าแล้วมันไม่น่าจะมี consensus แล้วเนาะตัวนี้นี่ไม่น่าอยู่ใน cover นะ เอ่อเราจะเห็นว่า เอ่อตัว JTS เนี่ยถ้าหากมามองเชิงของเทคนิคอ่ะ ราคามันก็เบรกมาได้เบรกต้านแทบทุกแนวอ่ะเบรกตรงนี้ก่อน ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เบรกถัดมาแถวๆโซนหกสิบเอ็ด นะครับเนี่ยที่มันจุดผุไปรอบหนึ่งเนาะ แต่แล้วล่าสุดเนี่ยก็เริ่มปรับตัวลงมานะครับล่าสุดก็ปิดอยู่ที่หกสิบเอ็ดบาทนะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็นแนว ต้านสำคัญพอดี จุดวัดเรียกว่าเป็นจุดวัดใจเลยก็ได้นะสำหรับตัว JTS เนี่ยผมมองว่าจุดหกสิบเอ็ดบาทเนี่ยเป็นจุดที่บอกหลายๆอย่าง หากราคานะครับลงมาต่ำกว่าหกสิบเอ็ดบาทเมื่อไหร่เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่น่ากังวลนะครับสำหรับตัว JTS แนวรับของเขาอยู่แถวๆโซนห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์กับห้าสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แนวต้านก็เนี่ยครับอยู่แถวๆตรงไฮเดิมประมาณหกสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับสำหรับ JTS ถัดไปครับเป็น ซันโก จะเห็นว่า หุ้นตัวเนี้ย นะครับ เอ่อมันเริ่มที่จะ ติดติดนะ คือมันจะมีจังหวะที่เหมือนเบรกขึ้นไปได้อยู่แหละนะครับแต่แบบก็แป๊บเดียวอะเนี่ย แล้วก็เริ่มโดนทุบลงมา แนวรับ ถัดไปของเขาเนี่ย ก็อยู่แถวๆโซนสักบาทยี่สิบ โดยประมาณ หากไม่อยู่ก็มาเจอแถวบาทสิบสอง สิบสามสตางค์ ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเอ่อตอนนี้ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หลังจากราคาพยายามที่จะปรับตัวขึ้นไป <coughs> อ่าขึ้นไปสูงทำไฮที่บาทสี่สิบแปดสตางค์เลยแต่สุดท้ายก็โดนตบลงมาที่เดิม เนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดี นะดังนั้นก็ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในช่วงนี้ ถัดไปครับเป็น เอส เอ วี เนาะ เป็นหุ้น ไอ พี โอ มาไม่นานนะครับ เข้าตลาดมาช่วงเซฟเนี่ย ก็ผ่านตลาดมาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่ก็ จะเห็นแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยมันเริ่มมีภาพของการไถๆลงมาเนาะ เออ แล้วมีแนวแนวต้านแล้วกันนะแนวต้านคือมันเคยเป็นแนวรับสำคัญมาก่อนนะเออตรง สิบห้าจุดห้า เนี่ย เนี่ย คือแบบจะหลุดอ่ะไม่หลุดจะหลุดอ่ะก็เกาะเกาะนะครับแล้วก็ค่อยหลุดลงมาเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะที่พยายามที่จะกลับขึ้นไปเนี่ยอ้าวขึ้นไปชนอ่ะก็ติดอีกนะไม่ผ่านนะครับดังนั้นเนี่ยเราให้เราให้แนวต้านสำคัญคือ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ อ่าตัวเนี้ย เอ่อมีแนวต้านตรงนี้คือจุด จุดที่แบบ ควรจะต้องผ่านให้ได้อะนะครับ เอส เอ วี เนี่ย สิบห้าบาทห้าสิบ ถ้ายังผ่านไม่ได้นี่ยังมองว่า เอ่อค่อนข้างที่จะน่ากังวลอยู่ นะ เอ่อโดยมีแนวรับ ในระดับถัดไปเนี่ยอยู่แถวโซน สิบสี่บาทสิบสตางค์กับ สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์สำหรับตัว เอส เอ วี เนาะ ส่วนตัวของ เอ็ก โอ Exotic อ่า เอ็ก โอ Exotic เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีแนวต้านนะแถวแถวโซน สามสิบบาท หลายๆครั้งครับ เหมือนจะพยายามขึ้นไปให้เหนือ สามสิบ บาทให้ได้ แต่แล้วก็ผ่านไม่ค่อยจะได้ นะเป็นส่วนมากนะจะมีส่วนน้อยครับที่ผ่านได้เนี่ยช่วงเนี้ยผ่านได้แต่ผ่านได้ยืนได้ไม่นานนะครับก็ลงมาอยู่ดีณเวลาเนี้ย มันก็กลับมาเป็นภาพเดิมนะครับเนี่ยคือภาพของการแกว่งอยู่ในกรอบ ยี่สิบแปด บาทถึง สามสิบ บาทนะก็มองว่าช่วงนี้ก็คงอยู่แบบนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกลสำหรับ เอ็ก โอ Exotic ซึ่งหากผ่าน ยี่สิบแปด บาทไปได้ไปเจอแถวไหนก็ไปเจอ สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ นะถ้ากลับกันนะครับถ้าหลุด ยี่สิบแปด บาทลงมาก็ แนวรับถัดไปคือ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ซึ่ง เอ็ก โอ Exotic นี่บางทีเราอาจจะต้องดูในเชิงของ พื้นฐานประกอบหน่อยละกันนะตัวนี้ผม คุ้นๆนะครับว่ามี consensus อยู่อ่ะก็มีจริง ก็จะเห็นว่ามีโค้ชสองเจ้าณปัจจุบันนะครับ target price ที่ สามสิบแปด บาท upside สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับ recommend ก็เป็น strong buy ทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้าหากดูจาก อี พี เอส forecast เนี่ยจะเห็นว่าปีนี้ forecast ไว้ว่าจะ growth นะครับจะ growth นะ estimate อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ปีที่แล้วนี่ ศูนย์จุดแปดแปด เองนะครับก็ growth เยอะมากก็ growth เยอะมากจริงนะเห็นว่าออกมา quarter นึงเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ สตางค์ได้เนี่ย ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบแปด สตางค์ดังนั้นอ่ะ target เป้าเป้าของเขาที่ประมาณเกือบเกือบสองอ่ะก็โอเคน่าจะถึงอยู่ อันนี้เป็นที่มานะที่ว่าทำไมที่ผ่านมานี่โอ้โห Exotic เอ็ก โอ นี่มันขึ้นมาเยอะมาก แต่อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาก็เริ่มนิ่งๆแล้วด้วย นะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะระวังระวังหน่อยนะครับสำหรับตัว เอ็ก โอ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะอัปเดตภาพตัวของมุมมองของตลาดหุ้นให้กับนักลงทุนให้กับแฟนเพจ Stock Direction เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ